สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป หก ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาพาพวกเราทำแบบฝึกหัด เก้าจุดสอง หน้า แปดสิบเก้า เก้าสิบ นะคะ ซึ่งเป็นการบอกชนิดลักษณะและจำนวนของหน้าตัดหรือฐาน และหน้าข้างของรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ที่เขากำหนดมาให้แต่ละข้อเนาะ ข้อที่หนึ่งค่ะ รูปแบบนี้ก็คือรูปอะไรคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะทรง สี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือ เรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมก็ได้ นะคะ ลักษณะของหน้าตัดหรือฐาน ถ้าเป็นอย่างนี้คือลักษณะของหน้าตัดนะคะ หน้าตัดเป็นลักษณะเป็นยังไงคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เป็นรูป สี่เหลี่ยมมุมฉาก จำนวนหน้าตัดหรือฐาน อันนี้คือหน้าตัดเนาะ จำนวนหน้าตัดก็จะมีสองหน้านะคะ ลักษณะของหน้าข้างก็คือผิวข้างรอบนี้จะเป็นยังไงคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เป็นรูป สี่เหลี่ยมมุมฉาก แบบนี้เลยง่ายๆเลยนะคะ รายละเอียดก็ประมาณนี้เนาะ ต่อข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองรูปนี้เป็นปริซึมนะคะ ปริซึมสี่เหลี่ยมเหมือนกัน หน้าตัดเป็นสี่เหลี่ยม แต่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ ก็เขียนว่าปริซึมสี่เหลี่ยม ลักษณะนะคะของหน้าตัดหัวท้ายเนี่ย เป็น รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เป็นรูป สี่เหลี่ยม ถ้าจะระบุให้ชัดเจนก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู แต่ถ้าไม่ระบุก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจเนาะว่าสองเส้นนี้ขนานกันจริงหรือเปล่านะคะ จำนวนหน้าตัดหรือฐานก็สองหน้าเหมือนเดิม ลักษณะของหน้าข้างก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ แบบนี้สี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เป็นรูป สี่เหลี่ยม แบบนี้ ยกเว้นถ้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็หน้าข้างจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเลยนะคะ ชัดเจนไปเลย ข้อที่สามค่ะ ขอขยับกล้องลงมานิดนึง ข้อที่สามนะคะ เป็นรูปแบบนี้ ถ้าเด็กๆเจอรูปแบบนี้นั่นก็คือพีระมิดนะคะ พีระมิด พีระมิดเขาจะเรียกชื่อตามฐาน เรามาดูก่อนว่าฐานเนี่ยเป็นรูปกี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ชื่อว่า พีระมิด ฐานนะคะถ้าพีระมิดจะมีคำว่าฐานอยู่ในต่อท้ายพีระมิดด้วยอยู่นะอยู่ในชื่อด้วยนะคะฐานแปดเหลี่ยม ลักษณะของหน้าตัดหรือฐานพีระมิดนี้จะไม่มีหน้าตัดนะคะจะเป็นฐานเนาะฐานก็คือ เป็นรูปแปดเหลี่ยมค่ะ เป็นรูปแปดเหลี่ยม นะคะแบบนี้นะคะ ซึ่งจำนวนหน้าตัดหรือฐานก็คือมีฐานอยู่หนึ่งหน้า ลักษณะของหน้าข้างด้านข้างนะคะด้านข้างของพีระมิดจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นรูป สามเหลี่ยมค่ะ แบบนี้ต่อในหน้าเก้าสิบเลยเนาะเก้าสิบนะคะข้อที่สี่เป็นรูปเป็นชนิดใดก็เป็นพีระมิด พีระมิดที่มีหน้าตัดเป็น หกเหลี่ยมนะคะก็ชื่อว่าพีระมิดอ่าไม่ใช่พีระมิดค่ะขออภัยติดจากข้อเมื่อกี้ถ้าเป็นแบบนี้จะต้องเป็นปริซึมนะคะเด็กๆนะคะเป็นปริซึมนะคะโชคดีที่ยัง ไหวตัวทันเนาะขออภัยนะคะ ปริซึมนะคะยังไม่ทันเขียนต้องเป็นปริซึม หกเหลี่ยม ปริซึมเนี่ยจะไม่มีคำว่าฐานนะปริซึมเนี่ยเขาจะใช้ ลักษณะของหน้าตัดมาต่อเลยนะคะว่าเป็นหกเหลี่ยมก็ปริซึมหกเหลี่ยมเลยเป็นชื่ออย่างนี้เลยเนาะ ลักษณะของหน้าตัดหรือฐานจะเป็นยังไงคะเป็นรูปหกเหลี่ยมค่ะ จำนวนหน้าตัด มีสองหน้า ลักษณะของหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ ลองดูลองทำมาทั้งหมดหกข้อแล้วเราจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นพีระมิดหน้าข้างจะเป็นสามเหลี่ยมถ้าเป็นปริซึมหน้าข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ต่อข้อที่ห้าค่ะแบบนี้ก็คือพีระมิดนะคะ พีระมิด พีระมิดฐานจะต้องมีต่อด้วยคำว่าฐานพีระมิดฐานอะไรลองนับดูซิว่าฐานมีกี่เหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดพีระมิดฐานเจ็ดเหลี่ยมนะคะ ลักษณะของหน้าตัดหรือฐานเป็นรูป เจ็ดเหลี่ยม จำนวนหน้าตัดหรือฐานก็มีหนึ่งหน้าลักษณะของหน้าข้างเป็นรูป สามเหลี่ยมค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ต่อในข้อที่หกเลยนะคะ ข้อที่หกนี้เป็นรูปอะไรคะ ปริซึมนะคะ ปริซึม ถ้าเป็นพีระมิดมันจะเป็นยอดขึ้นไปนะคะ มีฐานแล้วก็มียอดแหลม แต่ว่าปริซึมมันจะเป็นแบบลักษณะเป็นเหมือนเป็นแท่งๆนะคะ ปริซึม มีหน้าตัดเป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นปริซึมสี่เหลี่ยม ปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ หรือเหมือนข้อหนึ่งเลยก็คือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อีกชื่อหนึ่งสามารถเรียกได้ว่าเป็นทรง สี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งลักษณะของหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ จำนวนหน้าตัดหรือฐานมีสองหน้านะคะ และลักษณะของหน้าข้าง เป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด เก้าจุดสอง นะคะ ซึ่งมีหน้า แปดสิบเก้า และ เก้าสิบ ไม่ยากเลยนะคะ ฝึกทำ ฝึกมองรูปแล้วก็วิเคราะห์แยกรูปให้ได้นะคะ บ่อยๆ ฝึกแยกรายละเอียดแล้วเราก็จะเก่งขึ้นนะคะ ก็ครูฝ้ายขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนค่ะ ในแบบฝึกหัด เก้าจุดสาม นะคะ รอติดตามชมในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ